สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออ้นครับ
พี่อ้นพี่อ้นนะครับ อันนี้ที่ผมเห็นนะครับนี่เพื่อนเพื่อนผมอยากให้เพื่อนๆดู ขนมเขาเรียกอะไรขนมจีบครับ
ครับ
ขนมจีบเสียบไม้
ใช่ครับ
เนี่ยเราไม่ค่อยเคยเห็นนะครับขนมจีบที่เสียบไม้ขายแบบนี้พี่ขายไม้เท่าไหร่ครับนี้
ไม้ละ12ครับ
ไม้12 บาททุกอย่างเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
ราคาเดียวกันทุกอย่างครับ
ตอนนี้ไอขึ้นมาแบบนี่เลยครับน่ากินมากครับนี่ดูร้อนๆเลย อันนี้เราก็คือเตรียมมาแล้วมานึ่งที่นี่เลยครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขนมจีบพี่ทำเองไหมครับ
ทำเองครับ
ทำเองด้วยนะครับคือพี่ก็ทำขนมจีบขั้นตอนทำเองเสียบเองแล้วก็พี่ก็มาขายตรงนี้
ใช่ครับ
พี่ขายวันอะไรบ้างครับ
มีวันพุธกับวันเสาร์ครับแล้วก็
พุธกับเสาร์
ใช่ครับที่นี่
แล้ววันอื่นพี่ขายที่ไหน
ที่โพธารามครับ
โพธารามคือวันอะไรครับพี่
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสตลาดนัดโพธารามอยู่ตรงไหนของโพธารามอะพี่
ข้างโรงพักเลยครับ
ข้างโรงพักที่ว่านัดใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
มีวันพฤหัสครับที่
ที่ นั่นมีพฤหัสวันเดียว
วันเดียวครับ
เอาแล้วที่ว่ามีอังคารกับวันอาทิตย์ที่ตรงไหนครับ
อังคารกับอาทิตย์มันจะเป็นเขาช่องพานนะครับ
ที่โพธารามอ่ะ อ๋อเขาช่องพานไม่ใช่ตรงตัวโพธารามใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับผมนี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูนะขนมจีบเสียบไม้นะโอ้สะดุดตามากแล้วขายไม้12 บาทนะครับนี่ดูเลย พี่เตรียมมาวันละประมาณกี่ไม้ครับ
ประมาณ500 ถึง 600 ไม้ครับ
500-600 ไม้เลยนะ นี่ดูนะครับ นี่จะหมดแล้ว
นี่อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อยังมีเหรอครับ โอ้นี่จะหมดไปแล้วหนึ่งถังนะดู ทานได้นะครับเลือกเลยจ้าไม้12 บาทนี่ โอ้โหร้อนๆนี้น่าทานมากนะครับวันนี้คนเยอะนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับเราอยู่กับร้านขนมจีบ น้องธนาเหรอครับใช้ชื่อนี้เลยนะขนมจีบน้องธนาตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ของพี่มีขายส่งไหมครับ
มีครับ
ขอขายส่งด้วยนะ นี่ครับท่านใดที่ต้องการรับไปขายนะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ขนมจีบน้องธนานะครับพี่ทำเองนะพี่ก็ทำเองนะครับ นี่ สามารถเอาไปสร้างต่อยอดสร้างรายได้กันได้เลยนะครับพี่มีราคาส่งเนาะยังไงเดี๋ยวให้ใครสนใจก็โทรตามเบอร์นี้คุยกับพี่โดยตรงได้เลยนะครับ นี่ดูครับน่ากินมาก ข้างในนี้เป็นไส้อะไรบ้างครับพี่
เป็นไส้หมูครับ
ไส้หมู
ใช่ใช่
อ๋อแล้วที่ไอ้สีส้มนี่คือ
แครอทครับ
อ๋อแครอทก็แค่หมูอย่างเดียวแล้วใส่แครอท
ใช่ครับ
ไม่มีกุ้ง
ไม่มีครับ
อ๋อหมูแล้วก็ใส่แครอทเข้าไปนะครับจะเป็นสีแบบนี้นะครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวดูพี่เอาเรียงไปเรื่อยๆนะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ500-600 ไม้เลยนะครับนี่
ทาฟรีครับ
ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับร้านเล็กๆนะครับ นี่ น้ำซอสพี่ก็ทำเองเนาะ
ทำเองครับ
แล้วอย่างนี้เวลาส่งพี่ก็ส่งทั้งน้ำซอสทั้งอะไรเลยด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับมีน้ำจิ้มแถมให้ครับ
อ๋อก็คือ หมายถึงว่าพี่ส่งแต่พี่ก็มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยเลยไม่ต้องซื้อน้ำจิ้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อสร้างขนมจีบนะครับก็มีน้ำจิ้มแถมให้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปขายต่อนะครับก็มาติดต่อพี่ธนาดูได้ นี่ดูน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มแบบนี้เลยแล้วก็มีกระเทียมเจียวใช่ไหมครับมีกระเทียมเจียวให้นะครับ เดี๋ยวเราชิมกันตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะชิมกันเลยครับเดี๋ยวผมเอาขนมจีบ สีเหลืองๆครับหนึ่งอันนะครับแล้วนี่คือเป็นปูอัดเหรอครับ
อันนี้ปูอัดครับ
เดี๋ยวปูอัดหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวลอง
ขอแป๊บนึงครับ
ได้ครับเราร้อนๆไม่รีบไม่รีบเดี๋ยวเราต้องชิมกันนะอยากรู้รสชาติของ เขาเรียกว่าอะไรฝีมือพี่เชื่อนะเมื่อกี้พี่เชื่อนะ พี่อ้นแต่ดูพี่ทำเองเลย มีคนอื่นช่วยไหมหรือพี่ทำคนเดียว
ทำกับแฟน
ทำกับแฟนนะครับนี่พี่อ้นนะครับทำเองนะครับนี่แล้วก็เอามาขายเองแล้วก็ขายส่งด้วยนะครับเดี๋ยวเรา มาชิมฝีมือพี่อ้นกันนะครับว่า น้ำจิ้มนะสำคัญที่น้ำจิ้มเลยนะครับเพราะว่าขนมจีบเนี่ย มันจะมีรสชาติในตัวขนมจีบแล้วต้องมีน้ำจิ้มควบคู่ไปด้วยนะครับใช้เวลาในการนึ่งประมาณกี่นาทีพี่
ประมาณ3 นาที
3 นาทีก็สามารถกินได้แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อครับเพราะว่ามันทำสุกมาแล้วขั้นตอนหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือนึ่งให้ร้อนๆ
เดี๋ยวเราก็ลงสวิตช์ไว้
ครับ
ใช่
เลือกเลยครับขนมจีบร้อนๆเลย นี่ครับลูกค้าก็เยอะนะวันนี้ลูกค้าเยอะเลย ภาพจะอาจจะเบอร์มัวๆนะเพราะว่าเราอยู่กับไอความร้อนเลยนะ <laughs> นี่ไอความร้อนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับภาพอาจจะเบอร์มัวๆนิดนึงนะเพราะว่าร้อนมากตรงนี้ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ เพื่อเร่งให้น้ำเดือดพล่านๆนะครับเพื่อเอาไอความร้อนเนี่ยขึ้นไป ทำให้ขนมจีบนะ สุกไวขึ้นนะนี่ไม้12 บาทนะ ลูกค้าสามารถไปทำเพิ่มต่อยอดได้จากราคา12 บาทก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วถ้าส่งนี่บอกราคาส่งได้ไหม
โทรมาคุยกันครับ
โทรมาคุยกันต่างหากนะ
ใช่ ได้ราคาต่ำกว่านี้แน่นอนครับ
อ๋อได้คือได้ต่ำกว่า12 บาทแน่นอนนะครับแล้วก็เล่นปริมาณ
ใช่ใช่ครับ ครับ
เล่นปริมาณยิ่งซื้อเยอะ ราคาต้นทุนก็จะถูกลงอีกนิด เดี๋ยวดูคุยกับพี่เอาเองนะครับคุยกับพี่เอาเองนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับพี่มีเพจมีอะไรไหม Facebook อะไรมีไหม
มีพิมพ์ขนมจีบน้องธนาเลยครับ
Facebook ใช่ไหมขนมจีบน้องธนาเลย ตาม Facebook ตรงๆเลยนะครับนี่แล้วก็ทาง Facebook ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับ ขนมจีบน้องธนานะครับ ราชบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเบิร์ดคลองถมนะครับ ตลาดเบิร์ดคลองถมนะครับ เดี๋ยวเรารอชิมขนมจีบร้อนๆกันนะครับนี่
ไม่มีปัญหากับมันมันก็คือแม่พันธุ์
เออบอกให้มาแล้ว
ยืนขวางกันด้วยนะ
ไม่เอาอย่างกินไม่พอไม่เป็นนะกูกินไปแค่3 ไม้เองนะ
ปิดไปสิ
กูกินไปแค่3 ไม้เองนะ
เดี๋ยวพี่ยืนขวางทางเขาอะ เราไปอ่ะ ไปแล้ว
คนเดินเยอะมากเลยครับ คนแน่นเลยก็ฝนเพิ่งหยุดด้วยนะพี่ฝนเพิ่งหยุดด้วยนะครับ โชคดีมากนะหยุดให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายกันนะครับ วันนี้เป็นแนวพามาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เพื่อนท่านใดนะครับที่อยู่จังหวัดราชบุรีหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงที่มาอุดหนุนร้านนี้แล้วช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับกับขนมจีบน้องธนาตลาดเบิร์ดของราชบุรีนะครับถ้าท่านเคยอุดหนุนกันแล้วเคยทานแล้วคอมเมนต์มาบอกเป็นเอกแนวด้วยนะครับว่าอร่อยไหมแล้วก็ รสชาติเป็นยังไงนะบอกกันได้คอมเมนต์มาเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดยังไม่เคยทานนะครับ ก็สามารถที่ติดตามมาทานได้เลยนะครับ ที่เบิร์ดคลองถมราชบุรีแล้วก็ตลาดวันพฤหัสนะครับที่ข้างโรงพักโพธารามนะครับราชบุรีนี่คนกำลังเข้าแน่นเลยนะนี่ ลูกค้ากำลังเข้าแน่นเลยนะครับ ร้อนๆเลยนะร้อนๆเลย
กินก่อนเลยก็ได้
เท่าไหร่
สอง
แต่ด้วยสองไม้แปดไม้ก็50พอดี
ไม่เหนียวก่อนห่อเขาพอ
กันนะ
ตังก็มีน้อย
ขอสีเหลืองกับสีแดงนี่ลองชิมก่อนเลยครับนี่เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับขนมจีบ นี้เราก็หลายร้านแล้วถูกไหมครับเริ่มถูกแล้ว <laughs> ชิมกันทุกร้านแล้ว ราดเลยครับราดเลยราดเลยเดี๋ยวผมทานเลยครับ ไล่ครับใส่เลยครับ บาทส่งนะไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวผมกินเลยครับก็24
กินน้ำพริกอย่างเงี้ย
ชิมกันนะครับนี่ ตอนนี้ครับเราได้มาแล้วนะครับกับ ขนมจีบลองมาชิมสักสองไม้ก่อนครับเพราะว่ากินหลายร้านแล้วจุก ขอชิมให้รู้รสชาติพอนะครับแล้วก็ใครที่เคยทานแล้วก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับว่าอร่อยไหม นี่คือเป็นตัวขนมจีบนะครับที่ ราดน้ำจิ้มแล้วเขาก็ราด อะไรนะกระเทียมเจียวนะครับดูควัน ดูควันดูควัน ควันขึ้นเลยนะ มีความหอม มีความละมุนเรียกว่าละมุนละมุนอ่ะ เนื้อก็ละมุนมาก หมูนี่พี่ก็หมักก่อนที่เราจะทำถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะรสชาติมันมีรสชาติในหมูเลย บอก มันเพลินอ่ะเวลาที่กินเข้าไปมันจะเพลิน มันต้องต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่อง น้ำจิ้มก็จะมาแบบไม่เผ็ดมากนะ กินได้กลางๆ เอาเลย อันนี้เป็นปูอัด เอา ขวดมาพันนะพันกระปูเหมือนกันนะครับ ในตัวเนื้อหมูมันมี กรึบๆด้วยครับ ไม่รู้ว่าอะไร เนื้อหมูมีกรึบด้วยพี่
อ๋อมันเป็นแครอทอะครับมันผสมกัน
อ๋อ นี่ผสมแครอทแล้วมันจะกัดแล้วมันจะมีกรึบๆนะ ร้านนั้นหน่อยร้านนี้หน่อยสองไม้ก็จุกแล้วนะไม่ต้องกินข้าวแล้วคืนนี้ครับ ข้าวขนมจีบ แน่น ทุกวันนี้ก็สไตล์เด็กๆที่เด็กชอบ ลูกค้ากำลังเข้า เดี๋ยวไปดูกันต่อนะผมพาเพื่อนไปดูตลอดรับชมกันต่อ ลูกค้าก็เข้าตลอดนะครับผมเมื่อกี้เราเสียดายมากครับเรากำลังไปชิมกันอยู่นะครับแล้วก็ จังหวะไมค์ผมนะครับมันหลุดออกจากกระเป๋านะครับโหไม่ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเดียวนะครับแต่ว่าให้ดูท่าทางการกินแล้วกันเมื่อกี้นี้ <laughs> จะบรรยายเพิ่มเข้าไปนะครับโอ้โห กินจนอิ่มแล้วนะเมื่อกี้ เลือกได้เลยนะครับขนมจีบครับ ไม้ละ12 บาททุกไม้เลยนะครับก็จะมีทั้งหมด4แบบนะครับ4แบบมีพันสาหร่ายมีพันปูอัดแล้วก็มีพันอะไรนะเกี๊ยวหยก เกี๊ยวหยกแล้วก็เกี๊ยวเหลืองนะครับนี่ ลูกค้าเต็มเลยนะครับนี่ ร้อนๆน่ากินอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเข้าเติมตู้อีกแล้วนะครับนี่เข้าเติมตู้อีกแล้วนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็น Channel ครับขอฝากร้านที่ อ้นนะครับกับร้านขนมจีบน้องธนานะครับราชบุรีนะครับที่ เบิร์ดคลองถมนะครับวันนี้เป็น Channel ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อค้าร้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เป็น Channel นะครับได้พาท่านไปชมอาหารอร่อยๆนะครับร้านต่อไปนะครับว่าเราจะพาท่านไปที่ไหนครับติดตามรับชมได้นะครับทาง YouTube เป็น Channel TikTok นะครับแล้วก็เพจเป็น Channel นะครับก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ธนากลับก่อนพี่ธนาพี่อ้นนะครับพี่อ้นกลับก่อนนะครับก็ยังไงเดี๋ยวท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อซื้อขายจะเอาไปขายต่อนะครับคุยทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทางเพจได้เลยทาง YouTube ได้เลยทางอะไรนะทาง Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าโทรตามเบอร์ที่ผมลงไว้ให้นะครับก็วันนี้พี่ขอตัวกลับก่อนนะครับขอให้พี่ขายดีนะครับนี่นะครับเราก็ฝากร้านนี้อีกหนึ่งร้านนะครับ